ผ่านไป 7 ตอนแล้วนะครับ เป็น M&A เราก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของ Legal Due Diligence ตรวจสอบกิจการด้านกฎหมาย ก่อนหน้านั้นก็เป็นตรวจสอบกิจการด้านการเงิน ไปดูว่าที่ปรึกษาการเงินเขาตรวจสอบเรื่อง Financial Due Diligence อย่างไรนะครับ ในตอนที่ 8 จากทั้งหมด 11 ตอนเนี่ย ก็ยังอยู่ในเรื่องของ M&A แต่ว่ายังเป็นส่วนของ Due Diligence ตรวจสอบกิจการด้านภาษี ด้านภาษีที่ผ่านๆมาก็จะใช้ที่ปรึกษาการเงินที่รู้เรื่องภาษี เป็น Big 4 นะฮะ หรือเป็นที่ปรึกษาการเงินที่ไม่ใช่ Big 4 แต่ทราบว่าประเด็นเรื่องภาษีเป็นยังไง หรือบางกรณีก็มี law firm เหมือนกัน อย่างประสบการณ์ที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกิจการเรื่อง Due Diligence ด้านกฎหมาย ด้านภาษี เพื่อการทำ M&A การร่วมลงทุน ก็มีหลายกรณีนะฮะ อย่างในภาพเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเวลาเราพูดเรื่องภาษีเนี่ย ภาษีต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นหนี้ภาครัฐ ไม่ใช่หนี้การค้า ไม่ใช่หนี้ของเจ้าหนี้สถาบันการเงิน แต่ว่าเป็นเจ้าหนี้ภาษีอากรซึ่งภาครัฐ เป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดก็คือเจ้าหนี้กรมสรรพากร รัฐธรรมนูญเรากำหนดไว้ว่าประชาชนพลเมืองไทยมีหน้าที่ต้องเสียภาษี เวลาเราเข้าไปตรวจสอบกิจการด้านภาษี ของบริษัทเป้าหมายที่จะเข้าไปลงทุนจะเข้าไปซื้อกิจการจะเข้าไปร่วมทุน joint venture เริ่มต้นภาษีที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่กรมสรรพากร กรมสรรพากรดูแลภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล บริษัทเป้าหมายเป็นนิติบุคคล มีงบการเงิน มีภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่จัดเก็บได้มากที่สุด แต่ว่าเป็นคนละกลุ่ม กรมสรรพากรจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีการบริโภค ต่างจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นเป็นภาษีเงินได้ เก็บจากเงินที่ได้เข้ามา ไม่ได้เก็บจากการบริโภคออกไปนะครับ กรมสรรพากรยังตรวจสอบดูแลการจัดเก็บภาษีเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะ อากรสแตมป์ ภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ภาษีการให้ ภาษีมรดก โอ้ หลายภาษีมากนะครับนะกรมการจัดเก็บภาษีในลำดับรองลงมาก็คือกรมศุลกากร เก็บจากการนำเข้าส่งออก ถัดมาก็เป็นกรมสรรพสามิต บางประเภทสินค้าบางประเภทธุรกิจ ที่อยู่ในกลุ่มต้องเสียภาษีสรรพสามิต ที่เหลือก็จะเป็นภาษีท้องถิ่น เช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก่อนหน้านี้เป็นภาษีโรงเรือน ภาษีท้องถิ่นยังมีภาษีป้าย พอเราพูดถึงการตรวจสอบภาษี ของบริษัทเป้าหมาย ที่เราจะเข้าไป ลงทุนร่วมทุนเพื่อประเมินความเสี่ยงด้าน ภาษีด้านกฎหมายด้านการเงินด้านบัญชี เรื่องภาษีค่อนข้างกว้างแล้วก็ซับซ้อนเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย ผมยกตัวอย่างเวลาเรา ตรวจสอบกิจการด้านภาษี ข้อมูลเราต้องไปเชื่อมโยงกับการตรวจสอบกิจการด้านกฎหมายและด้านการเงินด้วย ฐานข้อมูลเดียวกัน การตรวจสอบอาจจะมีมุมมองของการตรวจสอบที่ต่างกันการสัมภาษณ์ ในการทำสัมภาษณ์ผู้บริหาร management interview ก็สัมภาษณ์ใน จุดมุ่งหมายที่ต่างกัน เพื่อค้นหาความเสี่ยงคือ identify ให้ได้ว่าความเสี่ยง ของบริษัทเป้าหมาย มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนที่เขาเรียกว่า exposure ถ้ามีความเสี่ยงมากแก้ไขได้หรือไม่มีความเสี่ยง น้อย ต่อรองกับราคาซื้อขาย ไปกระทบกับสัญญาซื้อขายไปกระทบกับสัญญาร่วมทุน จะต้องมีบางเรื่องที่ต้องใส่เป็นเงื่อนไขบังคับก่อนให้ไปเคลียร์แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่บางทีเรียกว่า CP Condition Precedent เงื่อนไขบังคับก่อน ในการตรวจสอบ ภาษีของกิจการเป้าหมายเวลาเราจะทำ M&A หรือทำ Joint Venture เราเริ่มต้นครับ เริ่มต้นจากงบดุลไม่ต่างจากที่ปรึกษาการเงินเลย งบดุล งบกำไรขาดทุน หากเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์จะมีงบที่ 3 คืองบกระแสเงินสด cash flow statement พอเราได้งบพวกนี้เราก็มาเชื่อมโยงครับ ในงบการเงินไปดูแบบภงด50 คือแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้ของนิติบุคคลของบริษัท ยื่นทุกปี กลางปีมีแบบภงด51 ดูว่ามีความเสี่ยงอะไรในนั้นไหมค้นหาให้เจอ ค้นหาให้เจอต้องเข้าใจนะครับเวลาท่านอ่านงบการเงินท่านไปค้นหาสิ่งที่เรียกว่า financial account แต่พอไปตรวจสอบแบบภงด50 ท่านไปค้นหา tax accounting คือบัญชีภาษีอากรกับบัญชีการเงิน ท่านต้องเชื่อมโยงกันให้ได้ บางกรณี leasing บัญชีมองว่าเป็นสินทรัพย์ แต่ในทางภาษีมองว่าเป็นรายจ่าย บางกรณีนะครับยกตัวอย่าง หรืออย่างกรณีที่มี case study เรื่องภาษี ส่วนล้ำมูลค่าหุ้น share premium ในทางกฎหมายมองว่าเป็นส่วนของทุนในทางบัญชีมองว่าเป็นส่วนของทุน ในทางภาษีบางกรณีมองว่าเป็นส่วนรายได้ไม่ใช่ส่วนของทุน ส่วนรายได้ในทางภาษีเพราะงั้นภาษาของภาษีจึงไม่เหมือนกับภาษาของบัญชีและกฎหมาย หรือบางกรณี compound interest ดอกเบี้ยทบต้น คำว่าดอกเบี้ยทบต้นในทางกฎหมายถือว่าหนี้เดิมระงับผูกพันตามหนี้ใหม่ ในทางภาษีเมื่อหนี้เดิมระงับดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ถือว่าชำระแล้ว ถือว่าหนี้ได้ชำระแล้วเป็นการแปลงหนี้ใหม่ด้วยการเปลี่ยนสาระสำคัญแห่งหนี้ทำให้หนี้เดิม ระงับผูกพันตามหนี้ใหม่ หรือบางกรณีไปตรวจสอบกิจการด้านภาษีพบว่ามีผลขาดทุน ปรากฏในแบบภงร50 ผลขาดทุนในทางภาษี tax loss ใช้ได้ไม่เกิน 5 ปี แต่ถ้าเป็น accounting loss ไม่มีอายุนะครับ เวลาเราเข้าไปลงทุนในบริษัทเป้าหมายแล้ว เราพบว่า loss เขาเยอะๆเนี่ย มันมีหลักการอันหนึ่งที่ควรจะต้องจัดการคือ จับเจ้า accounting loss ทิ้งไปให้หมด วิธีการจัดการก็คือทำ recapitalization คือปรับโครงสร้างทุนด้วยการลดทุนล้างขาดทุนสะสมทางบัญชีออกไป แล้วเพิ่มทุนเข้ามาใหม่ เพิ่มทุนเข้ามาใหม่ไม่กระทบกับ tax loss เพราะว่าอันนั้นคือ accounting loss ถ้าไม่ปรับโครงสร้างทุนไม่ทำ recapitalization ท่านจะไม่สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้ เพราะว่าในทางบัญชียังเป็นลบอยู่ งบดุลยังเป็นลบอยู่ ประสบการณ์ในการเข้าไปทำ Tax Due Diligence พบว่าบางกรณีเป็นธุรกิจที่เป็น telecom โทรคมนาคม มีการนำสินค้าไปให้ลูกค้าทดลองใช้คำว่า trial equipment ทดลองใช้ต้องไม่ลืมนะครับ ทดลองใช้กี่วันกี่เดือน กี่สัปดาห์ แต่นี้ทดลองใช้มา 3 ปี ไม่ใช่ทดลองใช้ละในทางภาษีต้องระวังนะครับ เพราะว่าจะถูกมองว่าเป็นการขาย เมื่อเป็นการขายปั๊บภาษีเงินได้เกิด ภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดนะครับ ในหลาย ๆ กรณีเวลาเราเข้าไปตรวจสอบกิจการด้านภาษีเนี่ยเราพบว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเยอะมาก เช่น กรณีของค่าสิทธิ์หรือ royalty ในค่าสิทธิ์เนี่ยต้องเข้าใจว่ากฎหมายไทยเนี่ยพูดเรื่องค่าสิทธิ์อยู่มาตราเดียว ที่เหลือไปปรากฏอยู่ในอนุสัญญาเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อน Double Tax Agreement แล้วก็มีการตีความกันร่วม 20 คดี ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าคดีที่มีเรื่องค่าสิทธิ์เนี่ยกรมสรรพากรชนะหมด มีอยู่ 2-3 เคสเท่านั้นที่ผู้เสียภาษีเนี่ยชนะและศาลเห็นด้วยกับผู้เสียภาษีนะครับ ในหลาย ๆ กรณีเราพบว่ามีการใช้ loss ผิดเงื่อนไขบิดเบือนการใช้ loss นะครับ ซึ่งกรมสรรพากรท่านก็ไม่ยอม ท่านก็ติดตามเพราะหน้าที่ของท่านกรมสรรพากรท่านเก็บภาษีนี่ หน้าที่ของประชาชนผู้เสียภาษีคือต้องเสียภาษีถูกต้องแล้วตามประมวลรัษฎากรกำหนดไว้เลยว่าเป็นภาษีประเมินตนเอง ประเมินตนเองนะครับ ถ้าไปเรื่อง VAT ก็มีประเด็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ท่านใช้ภาษีซื้อถูกต้องหรือเปล่าภาษีซื้อต้องห้ามเอามาใช้ใช้ไม่ได้นะครับ บางกรณีเป็นรายจ่ายได้ บางกรณีใช้เป็นรายจ่ายไม่ได้ กลายเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะครับ ถัดมามีบางเคสที่ไปทำ due diligence บริษัทเป้าหมายที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ทำเช่าก็เป็นกรณีของ ยกเว้น VAT ยกเว้น VAT ปรากฏว่าไปรับค่าตอบแทนเพื่อจะเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนด อันนั้นเป็น exit fee รับอันนั้นซึ่งเป็นค่าบริการต้องเสีย VAT เพราะไม่ใช่ค่าเช่า ค่าเช่ายกเว้น VAT จริง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ นำเรื่อง M&A ในตอนที่ 7 นะครับ ตอนที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง due diligence นะฮะ อันนี้เป็นเรื่อง tax due diligence ก็จะให้เห็นว่าถึงเวลา เราเข้าไปตรวจสอบกิจการเนี่ยต้องทั้งภาษีทั้งกฎหมายทั้งบัญชีต้องเชื่อมโยงกัน แล้วก็ บริษัทเป้าหมายหรือลูกค้าที่ให้เข้าไปตรวจเนี่ย ต้องยินยอมนะครับที่ให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพราะถ้าไม่แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยโอกาสที่จะหลุด ในการเข้าไปตรวจสอบกิจการเนี่ยโอกาสหลุดมีสูง คือ due diligence ไม่แตก และพลาด เวลามีจำกัด ให้เวลาในการตรวจสอบกิจการทำ due diligence อยู่ 2 อาทิตย์ 1 เดือน ที่เหลือออกรายงานออก report report สำคัญ ใน report ต้องเขียน ว่าข้อเท็จจริงเจออะไร fact finding identify อะไรได้บ้าง quantify ความเสี่ยงอะไรได้บ้าง แล้วแก้ไขได้หรือไม่ ถ้าแก้ไขได้ก็ต่อรองกัน ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็จบเป็น deal breaker นะครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่ 8 จาก 11 ตอน ONE Law Talk ยังมีอีกนะครับ ตอนที่ 9 ตอนที่ 10 ตอนที่ 11 ยังเป็นเรื่องการวางแผนภาษีการเรื่องทำเป็นเรื่องสับทำสัญญา สัญญาซื้อขายหุ้น สัญญาซื้อขายกิจการ สัญญาซื้อขายทรัพย์สิน สัญญาร่วมทุน นะครับ 11 ตอน โปรดติดตาม ONE Law Talk ในตอนต่อไปครับ